สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ในช่อง NEW THop วันนี้เราก็จะมา ไปสุ่มผลแจกผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครบ้างนะครับ มี30,000เหรอ ไม่มีผู้เล่นใหม่เลยอ่ะ30,000น่าจะผู้เล่นใหม่สุดนะครับ เดี๋ยวขอตีแชงก่อนนะครับจะไม่ โอ คลิปนี้ผมจะไม่ทำสูตรละกันนะครับแบบ สุ่มแบบสดๆให้ผู้เล่นใหม่เลยนะครับก็ไม่ได้ทำ แบบ เจแบบเอ้ไม่ใช่ดิไม่ได้ทำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำนี้นะครับก็คือ สูตรสุ่มผล ไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมเมื่อกี้ผมเจอผู้เล่นใหม่อยู่นะ เขาหายไปไหน ที่บอกนะอยู่ตรงนู้น แปลงร่าง ดูก่อนนะว่าอยู่ตรงไหน เออ ตูมตูม ไม่อยู่เหรอ ไปไหนอะ โหแหลกมาก แหลก ไม่มีใครจะเอาผลเลยเหรอ ไม่มีฮะ ไม่มีใครจะเอาผลเลย อันนี้คือดาบสำหรับไอพีตี โอ้ แมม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 โยแมมแมมแมม โอเคตาย เลือด500กว่าใช่ไหม โอ้โห ติดต้นไม้อีก ผลพระนี่มัน อยากทำตื่นมากเลยไม่จะได้เดินบนน้ำได้ นี่ไงผู้เล่นใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ผู้เล่นใหม่ไหมอ่ะ ก็ได้เมื่อกี้เขาคือใครอ่ะ KXX อันนี้ใช่ไหมนี่คนนี้ ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วใครอะครับ เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใครคะเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใคร ถ้าไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วใคร ดูดิ ท่าเดินของพระนี่มันสุดยอดเกิน ถามจริงดิ ไม่มีผู้เล่นใหม่เลยเหรอว่าคลิปนี้จะมาทำอะไรเนี่ย ถามจริง ตีบอสแทงแล้วกันนะ มาทำอะไรตรงนี้จ้า เขาผู้เล่นใหม่ใช่ไหมไม่เขาเป็นทหารเรือ เขาเป็นทหารเรือ ใช่ไหม ใช่ ใช้ผลแสง เขาใช้ผลแฝง เซิร์ฟนี้ไม่มีผู้เล่นที่อยู่เกาะลิงเลยครับ ไม่มีจริงดิ เฮ้ยไม่มีจริงดิครับ หยิบเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหม ผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมครับไม่มีผู้เล่นใหม่เลยอะ มีแต่ผู้เล่นเก่าแบบผู้เล่นแบบปานกลางอะผมจะใส่ผู้เล่นแบบเอาผู้เล่นใหม่ที่เขาไม่มีผลนะครับ ก็ไม่มีผลอย่างเช่นผลฟาคอนเหมือนคนที่ เจอตอนอัดคลิปตอนแรกครับ ไม่แน่ผมต้องย้ายเซิร์ฟนะ ผมย้ายเซิร์ฟแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปเจอกันเซิร์ฟหน้านะครับผม ย้ายเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง โอเคเราย้ายเซิร์ฟมาแล้วครับ ไม่รู้น่าจะมีผู้เล่นใหม่ไหม บอสแชงคุดก็ไม่เกิดเหมือนเดิมครับเราเจอผู้เล่นใหม่ครับอยู่เกาะแรกใช่ไหม เดี๋ยว teleport ไปที่เกาะแรกนะครับ นั่นไงผู้เล่นใหม่แล้วเขามายืนทำอะไรตรงนี้ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะลิงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปที่เกาะลิง เราจะสุ่มผลให้เขา ไปเกาะลิงกันเพื่อนไปเกาะลิงกันเราจะสุ่มผลให้แก คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปจะแจกผลนะครับแจกผล เลยไม่รู้นะสุ่มเอา ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา เราจะพาไปเกาะลิงกัน เดี๋ยวนี้ทำบั๊กพระ พระ <laughs> อย่าทำดีกว่าครับพระนั่งเรือ โอเคมาถึงเกาะลิงเป็นที่ อีกกี่เมตรวะ ไม่รู้อะ100 กว่าเมตรมั้ง โอ้โห โอ้โหเลเวล200โอ้โห โอ้โห623โอ้โห หนวดขาวเกิดอีกอะไปไม่ต้องช่างหรอกครับ ช่างหนวดขาวเขา มา ตามเรามาเพื่อนตามเรามา ไอ้พวกนี้มันรำคาญเราต้องฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่าโอเค เสร็จละมา อ้าว มานี่ฟรี ขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนนี้ อ้าวเบคอนเบคอนหาย อ้าวเบคอนหาย เบคอนหาย นี่ไงเบคอน ไปเบคอนขึ้นไปข้างบน เบคอนมานี่ เบคอน อีเบคอน จะมานี่ไหม ฉันให้เบคอนมานะจ๊ะ ฉันไม่ได้ให้แกมา ไอ้พวกเนี้ย ให้เบคอนมา มาเราจะสุ่มผลให้ ไอ้พระ มีแค่ skill แรกใช่ไหม ตูม มา สู้กัน มาสู้กัน บาซูก้าโอ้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  เฮ้ยมันไม่ให้ไฟมันไม่ให้ปลดอะ มา ปาสู้กันพระสู้พระเว้ย พระสู้พระ มา ไปสุ่มผลให้น้องใหม่กัน สุ่มผลให้น้องใหม่ ไปแบงไปแบงไปแบง ใครจะมาฆ่าผมใช่ไหม ไม่มีใครฆ่าผมใช่ไหม โอเคสุ่มเลยแล้วกัน โห กิโลฟุต เอาไหม กิโลฟุต กิโลฟุตเอาไหม กิโลฟุตอะครับเอาไหมเอาไปไปไปเอาไป เอาไปกิโลฟุตอะ เคยกินไหมกิโลฟุตอะ กิโลฟุตอะเคยกินไหม เคยกินไหมกิโลฟุตอะ กินเข้าไป ไอเทมผมก็มีประมาณนี้นะ ก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับมีผลแสงผลความรักนะครับไม่ได้มี เยอะมาก นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับก็ตามที่เห็นไปนะครับ เราไปทำอะไรดี จาก PVP เหรอ จาก PVP เหรอ จาก PVP เหรอ มานี่มาสู้กับฉัน มานี่ ไปสู้บอสไปสู้ฉัน เล็งไปมั่วครับสู้ไปมั่ว มา สู้กัน เอ้าเขาหายไปไหนแล้ววะครับคลิปสังเกตช่วยด้วย อยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เองแหลก ผมแหลกเลยไม่สามารถ ฆ่าเขาได้ แหลกมากเลยเขาหนีอย่างเดียวเลยอะ หนีอย่างเดียวเลยอะ ถ้าเขากลัวเราเหรอ กลัวเหรอกลัวคิดว่าตัวเองกลัวมากเหรอ มาดิมาดิ มาสู้กันดิเอ้า ไม่ได้เปิดพีด้วยเมื่อกี้เราฆ่าบอสแทงคูดไปได้เงินมานิดนึงมือพันกว่า 9,000 กว่านะครับ ใครอยู่แถวนิ้วฆ่าให้หมด ใครอยู่แถวนี้ ไม่ ฉันเพิ่งสุ่มไปเมื่อกี้ ไม่ให้นายหรอก อะไรนะ H A H H ทับอะไรอะ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปฟาร์มกันดีกว่าครับ ไปฟาร์มกันที่โลกสองดีกว่า ไม่มีอะไรให้เราจะทำเลยครับ ไปฟาร์มโลกสองดีกว่า ได้เก็บเงินไปด้วยนะครับ เก็บเงินไปด้วยนั่นเอง โอ้โห จมน้ำเลยไหมล่ะ เก็บเงินจมน้ำ ไป เออ แต่ขอถามหน่อย เขา ผมมีโค้ดรีสแตทไหม ดูดิ มีโค้ดรีสแตทไหมครับ ผมเล่นสายผลอยู่ตอนนั้นอะ โค้ดผมหมดแล้วอะ น่าจะใช้เงินม่วง 2,000 รีสแตท เอ๊ะ 3,500 ปะ 3,500 ว่า 1,500 ใครก็ได้ช่วยลงดันพระดี ทำพระตื่นแล้วก็ <laughs> รีสแตทมันด้วยกัน โอเค เดี๋ยวขอไปโลกสองก่อนนะครับผม ไปกันเลย ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่คาเฟ่นะครับ <laughs> อะไรวะ ไป เรามาเจอกันที่คาเฟ่แล้ว แลกผลดีกว่า แลก รู้สึกมีอำนาจวาสนา อำนาจแหลกนั่นแหละ เออ พูดได้ดีมากเลย อ่ะ ใครจะเอามาแลกกับฉัน เออ เอาผลมืดไปด้วยแล้วกันนะ ดาร์ก เอ้า อะไรฟะ ทำไมไม่แลกกับข้า ตอนนั้นผลเวนอมขายใช่ไหม ตอนนี้ผลอะไรจะขาย ตอนที่ผมเงินเยอะอะ ผลเอกกากขาย แต่พอผมเงินน้อย ผลแบบเทพๆขาย มันเป็นอะไรวะ แอดมินแกล้งเราอยู่หรือเปล่า แอดมินบอกว่า no แอดมินบอกว่า no โอเค ไม่มีอะไรขายหรอก ตอนนั้นผมเวนอมขายผมลบคลิปไปแล้วนะ เพราะไม่ได้ใช้นะครับ คลิปนั้นไม่ได้ใช้ เออ เราจะทำอะไรดี ไปฟาร์มดีกว่าไหม เออ ฟาร์มเหรอ ถ้าพูดถึงเรื่องฟาร์มใช่ไหม เทผลก่อนดีกว่า ได้ เอาไม่ได้ อู้ พระ พระพุทธองค์ มันไม่มีอะไรให้แลกเลย พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ แล้วเขา PVP อะไรกันแถวนี้เนี่ย ไปฟาร์มดีกว่าครับ เดี๋ยวทุกคนก็เห็นผมฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มแป๊บนะครับ เดี๋ยวตอนฟาร์มผมก็จะพูดอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ฟาร์มนะครับ โอ้ ไปฟูบอม มีคนฟาร์มตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ใช่ มีคนฟาร์มตรงนี้ กี่คนน่ะ โอ้โห PVP ด้วยเหรอ โอ้โห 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 อยู่ในการต่อสู้ PVP ดิ PVP ด้วย อยู่ในการต่อสู้ อยู่ในการต่อสู้ โอ้อ้อเอื้อ โอ้โหบอมบิ๊กมัมตูมระเบิด damage 3,000โอ้โห เราไปเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไหม เปลี่ยนเซิร์ฟอะดีสุดแล้วครับ เปลี่ยนเซิร์ฟอะ เปลี่ยนเซิร์ฟเถอะครับ มาแล้วครับ มาเจอกันในเซิร์ฟใหม่แล้ว เปิด Haki Gate ก่อนแล้วกันนะ ไม่มีใครใช่ไหม ใช่ ไม่มีใคร ไม่มีใครมาฟาร์ม แล้วเราก็ไม่ได้อยู่กับเธอเหมือนเดิม คนละเรื่อง ไปฟาร์มมาดีกว่าครับ โอ้โห กระเด้งติดคน กระเด้งกระดอนกันเลยทีเดียวเชียว มา ได้เวลาฟาร์มเปิด Haki Gate หรือเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันครับ โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าใกล้ ตี574เหรอ 574เราคิดว่ากลัวเหรอ โอ้โห damage 1,000กว่า มา มาสู้กัน โอ้โห ตีไปสองทีละ มาสู้กัน บาฟูกะ บาฟูกันนะ บาคุโก บาฟูกัน โอ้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 โห จะฟาร์ม เขาเรียกว่าอะไรนะ หมัดมังกรอันดีๆผมก็อยากได้ skill ใหม่ เอ๊ะอยากได้ดาบใหม่เหมือนกันนะ เอ๊ะพูดถึงดาบใหม่ ดาบใหม่ mastery 200 200 damage 23 damage 23ใช้นี้รวมมอนน่าจะดีกว่านะ23 damage 23อะไรฟะทำไม damage มันน้อยจังเลย damage มันน้อยนิด damage มันน้อยนิด damage 23ของเรานั่นเอง อ้วแต่ damage 500ของเรามันบอน้อยนิด อัพเลือด แม่งเวลา PVP แม่งตายตลอด มาฟาร์มกันต่อ เอาจริงๆผมไปฆ่าเจเรมี่เอาผ้าคลุมดีไหม No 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 ไม่ฆ่าบอส ผมจะไม่ฆ่าบอสอีกต่อไป บอสมันฆ่ายากมาก อาจจะฆ่ายากกว่า หนวดขาวมันฆ่ายากกว่าบอสหลายๆตัวที่อยู่โลก2อีกอาจจะโลก3เลยก็ได้ ขนาดนั้นเลยครับหนวดขาวอะ ใบให้ หนวดขาว ไม่เท่าหนวดดำหนวดดำนี่น่าจะ ไม่เก่งเท่าหนวดขาวนะหนวดขาวเก่งกว่าเยอะเลย แต่ในอนิเมะแต่ในเรื่องการ์ตูนนี่โอ้โห หนวดขาวนี่แพ้เลย ไม่ได้แพ้หรอกครับแค่ มีรูอะไรไม่รู้ตรงกลาง <laughs> แล้วก็ล้มไปเลย ไม่ใช่ล้มดิเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู โอเคตาย ครบจบในเรื่องเดียวกันเลยทีเดียวเฉียว ไปฟาร์มต่อดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันตอนเลเวล30นะครับ โอเคผมเลเวล30ละเอ้ย830แล้วเดี๋ยวเรา warp ไปที่คาเฟ่ดีกว่า คาเฟ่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  คาเฟอีน คาเฟอีน จะทำอะไรเดี๋ยวเรามาแล้วอ่ะ ไปหาคนช่วยทำผลพัดผลพัดตื่นดีกว่าไม่มีใครช่วยเลยเหรอแถวเนี้ย มีแต่คนใจร้ายทั้งนั้นมีแต่คนใจร้ายทั้งนั้น ทำอะไรดีวะ บอสเดมอนเกิดไหม เกิดไหมครับบอสเดมอน เดมอนเกิดไหมเดมอนเกิดไหม เอาการ drop 1% ผมฆ่าครั้งแรกได้มาเลยอ่ะดาบเนี่ย คือแบบดวงดีฟาด ดาบยาวฮะ ไปไทยแบบไปว่าดาบยาวอันนี้ก็เหมือนเดิมก็ดาก้อนข้าวเหมือนเดิม อะไรว่าดาบยาว ดาบยาวยาวอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนผมจะเปลี่ยนพระใครเป็นพระดำพระดำมาดำ เราจะไปฆ่าไดมอนด์ เอา อะไรฟะ แหลกมากเลย แหลกมากเลยเวลาผมเล่นปกติแบบไม่อัดคลิปไม่แหลกนะแต่ไม่เวลาอัดคลิปมันแหลก หรือว่าเราจะแบบพูดด้วยนะครับพูดด้วย ฆ่าบอสเดมอน ทำไงดีไปนู่นไป แล้วก็ อ้าวมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว พูดยังไงดีครับ โอเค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  นั่นไงมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วไป โอ้โหมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ไป เดมอน อ้าว diamond หายไปไหน diamond บอ diamond หาย ท่านผู้ชม ว้าวว้าว โอ้ย โอ้ยเนาะ รอ skill พัก cooldown skill ก็ cooldown นานเนาะแต่ skill แปลงร่างนี่ cooldown แป๊บเดียวเอง วีตุ้ม กระโดด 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 กระโดดขึ้นไป เอากล่อง กล่องอยู่ตรงไหนวะนั่นไง นั่นไงกล่องว่า เอากล่องดีว่า ไปดีว่า ไปดีกว่าก็ไปดีกว่า ไปวง โห แปลงร่างพาพอดี เรามาทำอะไรดีที่นี่ แล้วเราเลเวลยังไม่ถึง850แล้วเรามาทำอะไรตรงนี้ เฮ้ โอ้โห พูดยาวเลยนะ ตอนนี้ ผลขายมีอะไรผลขายบ้างครับ ผลอะไรมีขาย ผลอะไรขาย โอ้ย21 นาที ยังไม่ refresh เลยเหรอ ผมดูไปแล้วอะมีแค่ผล งูอันนึงก็คือ ไฟ อันหนึ่ง อันเดียว ใช่ไฟ อันเดียว อันเดียวจริงๆ ไปฟาร์มต่อให้ถึงเลเวล840ดีกว่าครับ ทุกคนครับ มันมีคนมาแย่งผมฟาร์ม มันมีคนมาแย่งผมฟาร์มอ่ะ ดูดิ มันมีคนมาแย่งผมฟาร์มอ่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เดี๋ยวมันน่ารำคาญมากเลย ไอ้พวกผู้เล่นแบบเก่าๆมันชอบมา แบบใส่ร้ายผู้เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำร้ายแบบ ผู้เล่นใหม่อะ ดูดิดูดิ ดูดิดูดิดูมัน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  ดู ดูมัน ดู ดูมันดูมันดูมัน โอ้โห โคตรน่ารำคาญเลยใครเจอผู้เล่นแบบนี้ แบนมันเลยมันเป็นเทพเจ้ามันเป็นโปรแบนมันเลยแบนมันเลย ทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนไม่ไหว โอ้โห เนาะ เมื่อไหร่จะได้ฟาร์มเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ฟาร์มเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหม เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมครับเปลี่ยนเซิร์ฟน่าจะดีเยอะเลยน่ะ ดูดิ ดูมันทำดูมันเป็น MRX ผู้เล่นใหม่ ดู ดูมันใครเจอแม่งแบนเลยแล้วกันนะ แบนเลยมันเป็นโปรนี่มันเป็นโปร มันไม่ใช่คนอื่นฟาร์ม มันลอยได้ แค่นี้แหละ เปลี่ยนเซิร์ฟแม่งเลย เรามาเซิร์ฟใหม่ละ เซิร์ฟนี้หวังว่าจะไม่มีใครมากวนนะ ถ้ามีใครมากวนนะตบหัวกระบาลแตกเลย แบบจะไม่เล่นอีกต่อไปอ่ะ อันนี้พูดจริงเลย งั้นก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตาม เราจะได้รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรคลิปหน้าจะน่าจะไปหาคนช่วยทำผลพระตื่นนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนั้นแหละมีใครจะแลกผลไหม1.6 ล้านอ่ะ เอาฟินิกซ์มาก็ได้ โอ้น้ำแข็งเหรอ เด็กแปลก โอเค เดี๋ยวก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ